เมื่อคืนพักที่รูมแอดวิภา หกนาฬิกาตรงเรา ออกเดินทางจาก รูมแอดวิภาเป้าหมายก็คือ พาสารนครสวรรค์ คลองยวนชวนรักนครสวรรค์แล้วก็รับประทานอาหารเที่ยงที่
โอ้โห อ๋อสงสัยรถ
ก๋วยเตี๋ยว นายตี นครสวรรค์ครับ
อ๋อนี่นะเหรอโอ้ยไม่เอา
ออกมาถึงพหลโยธินแถวรังสิตก็เจอขบวนของบิ๊กไบค์จำนวนมากครับ
เป็นร้อยเลย
ถ้าไปในเพจเขารู้ทันที
โอ้เขาเข้าแถวสองสองแถวเลยลูก
เออสวยเลยนะทำสองแถวเลยนะ
สองแถวเลยครับ
สวยเลยอ่ะ มันไม่ให้รถยนต์เข้าหรือไง
ผ่านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ทำสองฝั่ง
ก็ตลาดไทย
สกอยไป
เราก็มุ่งหน้าสู่ทางหลวงหมายเลขสามสิบสองแล้วก็รับประทานอาหารที่ รับประทานอาหารเช้าที่ ร้านข้าวแกงพันดีบางปะหันครับ
โอ้โห เยอะมาก เยอะมากครับเยอะมาก อันนี้เขาเข้าแถวสองแถว
อ๋อมันทำไม่
เข้าแถวสองแถวหลายร้อยเมตรอ่ะ โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้เป็นกิโลแล้ว โอ้ยังไม่หมดเลยครับจัดกำลังจัดแถวกันอยู่สองแถวครับ โอ้ยังไม่หมดครับยังครับ ยังอีกครับ
นั่นแหละอุตส่าห์หันไปเข้าไปค่ะ อ่าหันดู
เรากลายเป็นรถปิดท้ายขบวนให้เลย เรา <laughs> เราเป็นรถรถปิดท้ายขบวนให้เลย โอ้โห
นี่เราไปก็ม้วนได้มาได้
โอ้โหยาวเหยียดเลยครับ อ้าวยังมาอีกครับยังมาอีกโอ้อันนี้
เข้าไป
น่าจะกิโลกว่าแล้วแหละทีนี้
จัดเห็นไหม
จัดจัดสองแถวแล้วก็ เอายังมีอีก
เอามาอีก มาค่ะ
ไก่ย่าง ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุทัยธานี โอ้สวยมากครับ
ข้ามทางรถไฟเสร็จก็ข้าม แม่น้ำต่อ นี่ครับแม่น้ำน่านครับขวามือเราเนี่ยครับแม่น้ำน่านซึ่งรวมกับแม่น้ำยมที่อำเภอชุมแสงมาแล้วนะครับ บวกกันมาแล้วเป็นน่านแล้วครับตรงนี้ แล้วปิงจะอยู่ปิงจะอยู่นู้นครับแล้วก็ไปรวมที่เรากำลังจะไปเนี่ยครับ พาสาร ทางเข้าพาสารถูกต้องแล้วครับ โอ้โหวันนี้บรรยากาศ แจ่มวาว ไปครับไป โอ้น่าน่าจะมีทางนู้นเลยพี่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ น่าจะมีห้องน้ำที่อาคารพาสาร อันนี้แม่น้ำน่านนะครับแม่น้ำน่าน ทางนี้แม่น้ำปิง ตรงนั้นคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ น่านกับ ปิงรวมกันที่นี่ส่วน ยมกับน่านรวมกันมาก่อนวังกับปิงรวมกันมาก่อนครับ ก็มา จุดนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ มาเร็ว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  ฮะ อะไรนะ โอเคครับ โอเคเลย น่าน ปิงเจ้าพระยา ครับ
ไปเร็วไปเร็ว
โอเคอ้าวโอเค จะไปเดินข้างบนนะครับจะไปเดินข้างบนข้างบนจะเป็นสะพานนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องน้ำก่อนครับผม โอ้มามามาตรงนี้สวยตรงนี้สวย โอ้สวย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  สวยสวยสวย น่าน ปิง เจ้าพระยา เราจะขึ้นไปดูดูข้างบนกันนะครับ เจ้าว่าขึ้นข้างบนด้วยไหมครับ ร้อนนะ
ขึ้นข้างบนกันครับ พาสารอาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา อ๋อแล้วเราจะเดิน ขึ้นข้างบนนี้นะครับ อ่าถ่าย รูปกันนะครับ เรามาดูแม่น้ำปิงก่อนนะครับทางนี้แม่น้ำปิง อันนั้นเมืองนครสวรรค์ครับเมืองนครสวรรค์ ข้างบนนั้นเป็น วัดคีรีวงศ์ ปิง เจ้าพระยา ต้นน้ำเจ้าพระยา พาสารมาจากคำว่า ผสานประสาน เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันครับ ครับผมทางนั้นไปห้องน้ำนะครับห้องน้ำสะอาดดีไหม ห้องน้ำเยี่ยมมากเลยสะอาดมาก
กว้างใหญ่ กว้างใหญ่ นี่
ผมจะขึ้นบนแล้วครับ นี่ ทางนี้แม่น้ำปิง ด้านนี้แม่น้ำน่าน มาบรรจบกัน จุดรวมเริ่มต้นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เจ้าพระยา
เขาเตรียมลอยกระทงครับ โอ้นี่เป็นคล้ายๆโอ้หลังคามองเป็นกระจกทางนี้แม่น้ำปิงด้านซ้ายแม่น้ำน่าน ข้างหน้าเราเจ้าพระยานะครับ เราจะเดินไปที่เจ้าพระยา มองเจ้าพระยานะครับ
ตอนนี้น้ำมันมาซ่านเหรอ
ข้าประสานนั้นมองเห็นชัดเจนเลยทางแม่น้ำน่านนี่จะสีขุ่นกว่าเยอะเลยครับ โอ้แม่น้ำน่านที่ที่เรือกำลังไปนะครับที่เรือกำลังไป
มันเป็นสีโคลนนะ มันเป็นสีโคลนผสมกับสีนี่ มันมาประสานกัน ดูไม่ได้ท่าตรง
โอ้ชัดเจนเลยว่าน้ำคนละสีเลยครับ
จ้า
ครับ นั่นแหละจุดสำคัญเลยครับมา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 ถ่ายจุดนี้นะฮะ เดี๋ยวมาถ่ายกันจุดนี้ครับ อู้น้ำชัดเจนเลยนะว่าสองสีเลย ชัดเจนเลยครับอันนี้ขุ่นมากแม่แม่น้ำน่านนี่ขุ่นมากเลยครับ แม่น้ำปิงนี่ใสกว่าเยอะเลย นั้นเจ้าพระยาครับที่เรือกำลังลอยลำไปคือเจ้าพระยาแล้วครับ ขอเป็นคลิปนะครับได้แล้วรูป เอ่อตอนนี้เป็นคลิปครับสวยมากเลยครับรูปได้สองรูปแล้วโอ้โหสวยจริงคลิปนี้ สวยมากครับ อือหือสวยสุดๆ
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว ไม่ได้ action วะ
เดี๋ยวพอเราเสร็จตรงนี้ไปไปถ่ายสัญลักษณ์ข้างล่างครับมีสัญลักษณ์อยู่ข้างล่าง อ่าครับสัญลักษณ์
ไม่เอาข้างหลังชนกันเรา เอานี่ก่อน
ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมรอไปรอข้างล่างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปพ้นก่อนครับ น่าน ปิง เจ้าพระยาครับ สายมือน่าน ขวามือเจ้าพระเอ่อขวามือปิง ข้างหน้าคือเจ้าพระยาครับ จุดเริ่มต้นแม่น้ำเจ้าพระยา พาสาร
ไม่ใช่แบบนี้
ไทย อะไรลงมาเลยครับลงมาเลย อันนี้ชั้นกลางนี่ก็มีสามารถเดินได้นะครับอันนี้ชั้นชั้นกลาง ชั้นกลางแล้วชั้นบนเมื่อกี้เราลงมาจากชั้นบน อันนี้เป็นชั้นกลางนะครับ ก็สวยเราจะลงไป ข้างล่างนะครับ โอ้โหแม่น้ำน่านนี่สีเข้ม ขุ่นกว่าแม่น้ำปิง แม่น้ำปิงจะใส รวมเป็นเจ้าพระยาครับ มองชัดไหมครับนั่นคือความขุ่นของแม่น้ำน่าน นี่คือความใสของแม่น้ำปิงนะครับ
แล้วเราบอกว่านี่ นี่เราไปนู่นเราไปไหนเราไม่ได้
สุดสวยเลยครับ โอ้โหตัวนี้น้ำขุ่นดันน้ำ ปิงมาเยอะเลยครับ โอเคครับ อิ่มเต็มที่แล้วครับ จะเดินทางกลับกันแล้วครับ ตรงนี้สวยมากครับ หันไปทางแม่น้ำน่าน ปิง น่าน โอเคนะครับ บ๊ายบายพาสาร เดินทางกลับครับเดินทางไปต่อ คลอง ยวน แล้วก็จะไปรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ
ชวนรัก
ไป คลองยวน
ชวนรัก
ชวนรัก ถ่ายรูปกับปลาคราฟแล้วก็
ปลาสุภาพ
ให้ได้เวลา รับประทานอาหารเที่ยงนิดหน่อยยังไม่ถึงเวลารับประทานอาหารเที่ยงครับผม อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำปิงนะครับ ที่ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข้ามแม่น้ำน่านนะครับอันนี้แม่น้ำปิงซึ่งไหลไปที่พาสานที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ครับ สวยมากสวยมาก
เทศบาลนครสวรรค์ก่อสร้างอาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาอาคารพาสานปีงบประมาณพุทธศักราช
สวยสุดเลยครับวันนี้อากาศแจ่มใส
ร้อยห้าสิบเก้า
นี่คือ
นี่แหละที่เรามาตลาดนี้แหละ
ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาสมัยก่อนมีอยู่ทางนี้ทางเดียวนะครับที่ว่ามาชมต้นแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เขาทำพาสารขึ้นมาแล้วครับ
ต้นสูงไหม
<laughs>
ไฟมัน
แล้วก็น้ำจะท่วมตรงนี้จะบ่อยที่สุด
อันนี้ตลาดริมน้ำเจ้าพระยานะครับอันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับตรงนั้นข้างหลังนี่เป็นแม่น้ำปิง โอ้โหตลาด ไปครับไปต่อที่คลองยวนชวนรักนครสวรรค์ครับ